สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมา ชม การ เลี้ยงวัวนะคะ ของคุณตากับคุณยายนะคะ ก็ตอนนี้ ก็ขนฟางนะคะ ตอนนี้ที่คอกนะคะ ก็จะใช้วิธีการขนเอานะคะอัดก็ส่วนหนึ่งนะคะ ต่อ แต่ว่าตรงนี้ก็คือพื้นที่ใกล้ๆ เราก็ใช้ รถขนนะคะ คุณตาคุณยายก็ไปเขี่ยกองไว้ แล้วก็ขนขึ้นรถกระบะมานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาให้กินแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรางฟางนะคะ เนี่ยค่ะ วัวก็ เตรียม ที่จะ กิน เนี่ยค่ะ กองนี้ไม่ถึงเย็นนะคะ แป๊บเดียวก็เกลี้ยงนะคะ ท่านใดที่ วัวเลือกกินฟางนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของวัวนะคะ ลองให้ในปริมาณที่ จำกัดนะคะ ถ้าเขาไม่กินก็ปล่อยอย่างนั้นนะคะ จนกว่าเขาจะกินให้หมดเราถึงค่อยเติมให้นะคะ นะคะ อันนี้ฟางก็จะมีทั้งที่เป็น ที่มันมีกลิ่นอับๆ แล้วก็มี เนี่ยค่ะ เป็น ฟางที่มันโดนน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็กินหมดเลยนะคะ ไม่เลือกนะคะ นะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมชม เนี่ยนะคะ กองฟางขนาดนี้นะคะ ก็คือ กินวันเดียวนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเอาออกไป เลี้ยงช่วงเย็นนะคะ ออกไปเลี้ยงช่วงเย็น เนี่ยค่ะ ก็จะให้กิน แบบนี้เลย วัวเขาก็จะเลือก เดินกินบริเวณรอบๆคอกที่ เราเอากองไว้ให้เขาอย่างนี้นะคะ ก็ โผล่หัวออกมายื่นหัวออกมากินนะคะ ยายก็จะ เอาฟาง เนี่ยค่ะ กอง เนี่ย ยกไปให้กินแบบนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะคะ ไม่มี เรียกว่าประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะคะ ประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการอัดฟางทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย คุณตาก็จะ ทำความสะอาดคอกไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าฟางที่หล่นลงมาจากที่ วัวกินนะคะ เขาจะย่ำตรงนี้ถ้า มีการฉี่การ ขี้ใส่ทีนี้ก็ถ้าเราไม่เอาออกนะคะ มันก็จะสะสม เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค พวกแมลงวัน พวก แมลง พวกหนอนต่างๆ ก็จะมา อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคได้นะคะ ก็ทำให้สุขภาพวัวเราไม่ดีด้วยนะคะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ คุณตาก็จะ จัดการกับ ฟางแล้วก็ขี้วัวที่
ว่าฟางที่มันกินเสียก็มาเห็ดปุ๋ยหมักก็บอก
เนี่ยค่ะ อันนี้คุณตาทำอะไรคะ
ขอทำปุ๋ยหมักฟางที่เหลือกินเหลือที่เหยียบย่ำก็เอามาทำปุ๋ยหมัก
อ๋อเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการเรียกว่าบูรณาการไปในตัวเลยนะคะด้าน
พอมันฟางมันกินไม่หมดอย่างนี้เราเศษเราก็เขี่ยมาใส่แล้วก็เอาขี้มันถมไปเรื่อยถมไปเรื่อยฟางด้วยขี้ด้วยฟางด้วยขี้ด้วย
อ๋อค่ะ ก็เป็นปุ๋ยหมักไว้
เป็นชั้นเป็นชั้นเลย
เป็นปุ๋ยหมักไว้ได้ใช้นะคะ
ก็ รดน้ำไปด้วย
รดน้ำด้วยใช่ไหมคะ เพื่อให้ปุ๋ยเน่า
ถ้าหน้าฝนเนี่ยจะไม่ได้รด
อ๋อค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็น
แต่ถ้าหน้าแล้งอย่างนี้เราก็ต้องอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะรดทีนึง
ค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่ได้ทำในคอกวัวเลยนะคะ แต่จะเป็นทำเป็นออกมาบริเวณ
เราทำด้านข้างมันนะด้านข้างคอก
ชานด้านนอกที่ไม่มีสังกะสีมุงนะคะ
มันจะได้โดนแดด
จะได้โดนแดดโดนฝนโดนลมนะคะ
ถ้าหน้าฝนจริงๆเนี่ยไม่ต้องรดเลย
ปุ๋ ยก็จะได้เน่าเปื่อยได้ง่ายเนี่ยค่ะคอกก็จะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักหน่อยคุณตาก็จะกวาดทำความสะอาดคอกก็จะสะอาดทุกวันนะคะ คุณตาคุณยายก็จะทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วัวมีสุขภาพดีนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้วัวสุขภาพดีไปด้วยนะคะ ต่อให้เราไม่ได้ทำ ตามหลักการของฟาร์มใหญ่ๆเขาเลยเนี่ย เรื่องของ โครงสร้างคอกอะไรพื้นฐานต่างๆ เราก็ทำแบบบ้านๆเลยนะคะ มียังไงก็ทำอย่างนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านทำแบบบ้านๆแต่ว่าเราก็สามารถดูแลแล้วก็จัดการเลี้ยงวัวให้ได้มีคุณภาพเทียบเท่ากับฟาร์มเขาได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วก็วิถีของคนเลี้ยงวัวที่
ไม่ลงทุนเยอะมากมายเหมือนฟาร์ม
ไม่ต้องลงทุนนะคะ ที่ไม่ต้องลงทุน
ก็ต้องทำคอกเป็นแสนสองแสนเนาะมีที่เก็บมีน้ำ
ถ้า เนี่ยค่ะ เรา
เราเลี้ยงพื้นบ้าน
ใช้
เลี้ยงแบบพื้นบ้าน
เลี้ยงแบบพื้นบ้านเลยนะคะเนี่ยค่ะ คุณตาก็จะ
ก็ธรรมดาเราเนี่ยแหละ
ใช้วิธีการ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่า ได้ทุกอย่างนะคะ ฟางที่เราเอามาถ้ามันเหลือจากที่วัวกินนะคะ ก็ใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้ด้วยนะคะ วัวอิ่ม เรามีปุ๋ยใช้ปุ๋ยหมักใช้ในครัวเรือนนะคะ วัวเราสุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็เรียกว่า เป็นการบูรณาการการผสมผสานที่ลงตัวนะคะ แล้วก็ลดรายจ่ายได้ดีนะคะ การปลูกผักปลูก ข้าวเราก็ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ลดการใช้เคมีลดการใช้ สารอันตรายนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นกองใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไม่ถึงเย็นนะคะ เรียบนะคะ ก็เรียกว่าถ้าบางวัน ไม่ว่างหรือว่าติด ภารกิจต่างๆ ก็ให้กินฟางในคอกแบบนี้เลยนะคะ ก็อยู่ได้แล้วก็อิ่มนะคะ ส่วนน้ำเราก็จะเปิดไว้ในกระบะด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะน้ำก็จะเปิดใส่กระบะด้านนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะมีใบไม้หล่นลงไป หน่อยนึงนะคะ แต่ปกติคุณยายก็จะทำความสะอาดตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าลมหน้าฝนหน้าลมแบบนี้นะคะ ก็ มันจะมี ใบไม้หล่นลงมานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะวัวก็จะ ยืนประจำจุดนะคะ กินตาม มุมที่เขาชอบเลยนะคะ เนี่ยบริเวณคอกก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าเราดูแลจัดการยังไงนะคะเนี่ยค่ะคุณตาก็จะ เริ่มทำกองปุ๋ยหมักเราก็จะทำแบบนี้ทุกปีนะคะ บางทีก็เอาไว้ด้านนอกบ้าง บางทีก็เอาไว้ด้านในเพื่อความง่ายนะคะ สะดวก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราเปิดสังกะสีออกนะคะ ให้แดดได้ ทะลุ ส่องถึงคอกวัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ คอกวัวก็จะสะอาดแล้วก็ ปลอด เชื้อโรคนะคะ ปลอดเชื้อโรคนะคะเขาก็ยืนเทียบท่า กินฟางแบบนี้เลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นวิธีจัดการง่ายๆ ฟางกิน วัวกินฟางดี นะคะ ไม่มีเหลือสักเส้น เนี่ยค่ะ แต่ละตัวก็ยืนกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ตัวไหนที่เขาอิ่มแล้วนะคะเพิ่งกินนมอิ่มก็ ออกมาแล้วนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย กินนมอิ่มก็ เดินออกมาเล่น เนี่ยค่ะ พื้นที่บริเวณคอกที่อยู่ ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการกรอก ตัวไหนที่แห้งเราก็กรอกใส่ถุงปุ๋ยไว้นะคะ เอาไว้ไปใช้นะคะเนี่ยค่ะ กรอกใส่ถุงปุ๋ยฝั่งด้านนู้นนะคะพื้นที่ตรงไหนที่เป็น ขี้ที่ยังไม่แห้งเราก็ทำการกองไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาเข้ากองปุ๋ยหมักนะคะเนี่ยค่ะ ตัวไหนที่แห้งแล้วเราก็เอา กรอกใส่ถุงปุ๋ยเพื่อเอาไปใช้นะคะ เพื่อเอาไว้ใช้นะคะ บางทีก็มีคนมาขอซื้อบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้เราทำสวนนะคะทำปลูกผักเยอะนะคะ ก็ ปีนี้ไม่ได้ขายนะคะ ปีนี้ก็เอาไว้ทำปุ๋ยหมักใส่ผักไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการบูรณาการเป็นเกษตร อินทรีย์ไปเลยนะคะ การเลี้ยงวัวบางทีเราอาจจะมองที่การขายตัวเขาเป็นมูลค่าอย่างเดียว แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ขี้วัวเนี่ยมีมูลค่ามากมายนะคะ ถ้าเราทำนาโดยปราศจากสารเคมีเนี่ยใส่ขี้วัวอย่างเดียว ถามว่าลดต้นทุนได้เยอะไหมได้เยอะมากๆนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใส่เคมีนี้ก็คือไม่ได้เลยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ถ้าเราลองทำจริงๆจังๆนะคะ ได้ผลแน่นอนนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ตัวเล็กก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วเนี่ยค่ะ ดู นะคะ ผิวพรรณของวัวก็จะแตกต่างนะคะ ถ้าแตกต่างจากวัวที่เราเลี้ยงแบบไม่ใส่ใจนะคะ คุณผู้ชมก็ลองดูนะคะ ลองปรับลองเปลี่ยนดู ทุกวันนี้การ เลี้ยงที่มีต้นทุนแล้วราคาตกต่ำแบบนี้ก็ขาดทุนแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราลดปริมาณ รายจ่ายลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็บริหารจัดการดีๆ รับรองว่าทุกท่านจะ ได้กำไรแน่นอน สิ่งที่ได้กำไรมากมากกว่านั้นก็คือการได้ขี้วัวนะคะ ไว้ใช้ในการเกษตรของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็นำบริบทนำ การ เลี้ยงวัวในแต่ละวันของคอกเรานะคะ ว่าเรามีการเลี้ยงยังไงบริหารจัดการยังไงก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมเนี่ยค่ะ คุณตาก็จะ จัดการขี้วัวในทุกๆวันนะคะ ก็จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานประจำนะคะ ที่ทำประจำเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลยนะคะคอกวัวเราก็สะอาดสะอ้านนะคะวัวเราก็ได้อยู่ในที่สะอาดสะอ้านก็สุขภาพกายสุขภาพจิตดีก็ทำให้วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ